นั้นสิ่งที่เราควรโฟกัส สิ่งที่เราควรกลัว ไม่ใช่เอาเวลาไปดูคู่แข่ง เอาเวลาไปกลัวคู่แข่ง ควรเอาเวลามาถามตัวเองว่าเราจะทำให้ดีขึ้นยังไงอีก เราจะตอบสนองอะไรกับโจทย์ชีวิตลูกค้าให้ได้ยังไงอีก ถ้าคุณจะดูคู่แข่งดูไว้เพียงแค่ว่าเขาให้อะไรลูกค้าบ้าง แล้วถามตัวเองสิว่าฉันสามารถเติมคุณค่าหรือมูลค่าอะไรบางอย่างต่อยอดได้บ้างไหม นั่นคือสิ่งที่คุณควรดู ไม่ใช่ให้ไปดูแล้วกลัว คือดูเพื่อต่อยอดเนาะ ถ้าคุณชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ติดตามได้ในช่องครูฝนได้เลย หรือถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นลงทุนอสังหาริมทรัพย์ และและคุณอยากจะไปแบบถูกทางเลยนะ เริ่มต้นทั้งวิธีคิดวิธีทำที่ถูกต้อง ครูมีคอร์สหนึ่งนะคะ ที่เหมาะมากๆ คือประมูลอสังหามือใหม่ทำได้ทันที ในคอร์สนั้นนะคะ จะช่วยให้คุณหาอสังหาริมทรัพย์ คำนวณต้นทุนในการลงทุนได้อย่างถูกต้อง และคุณรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งที่สำคัญคือลูกค้าในคอร์สนี้จะมีตัวที่สำคัญเลยคือการวิเคราะห์ลูกค้าค่ะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจเลือกลงทุนทรัพย์ทรัพย์หนึ่งมันไม่ใช่แค่ว่าทำเลดีตาม checklist แต่มันต้องเห็นลูกค้าแล้ว และก็รู้ว่าเราจะทำยังไงเพื่อตอบโจทย์เขา นี่คือส่วนที่สำคัญกว่า และก็ทำให้การลงทุนหรือการทำธุรกิจของคุณยั่งยืนกว่านะคะ สนใจแล้วทัก ไลน์ แอด แอส ไอ ที ยู เอ็ม เอฟ โอ เอ็น พบกันนะคะ